แม่ไปตั้งรักมือ
กาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมุสกุสุคนเด้อพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆมื้อนี้กับเด็กๆพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ทันได้ลงหน้าแซงเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ค่ะสิพากันแลมลักหัวพี่น้องนี่ลักหัวก็ได้สั่งมาไว้แล้วพี่น้อง
ฟัน
เลย
หัวบ้าน้ำ
ลักหนึ่งสองพันลักหัวปะนางแมนบ่
บักหัวบักเลยอะ
บ่ลักหัวปะนางลักหัวไผ
บักหัวบักเลยอะ
เออลักหัวปะนางลักนี่เฮาก็ได้สั่งมาไว้หลายมื้อเลยพี่น้องเพราะว่าย่านมันบ่ทันเนาะเฮากับปาตะเลงไปเฮ็ดหน้า
บักเลยมัน แม่ไป
ทางน้ำหวานข้าวให้มันเรียบร้อยเลยพี่น้องแล้วก็จะสิได้เฮ็ดหัวเนาะสำหรับลักหัวนี่ก็สั่งมาลักหนึ่งสองพันกีบพี่น้อง ทั้งหมดนี่ห้าร้อยลักเนาะเป็นเงินล้านกีบรวมประมาณพันห้าร้อยบาท พี่น้องอ่าคนมาเด้อแม่สิเป็นผู้แลมคนมาไว้นี่แม่สิเป็นผู้แลมอิหยัง
ต้นนี้ไว้ตัว
โดยเอาว่าแม่สิแลม ปกลงปกลงลูก แม่นี่ก็สิบแลมนั่นนี่พี่น้องแลมก็คือแลมแต่ป้ายมันนี่พี่น้อง แลมให้มันแหลมๆให้เฮาซักขี้ดินลงได้เนาะเพราะว่า ในการเฮ็ดหัวของเฮานี่คือจะบ่ได้ขุดคุ้มพี่น้องหน้าถงเนาะบ่ได้ขุดคุ้มมันเหนียวมันแกนขุดบ่ได้เนาะก็เลยว่าสิแลมเอาและกะซักใส่ขี้ดินเลยพี่น้องเด้อมาลูกขอบใจเด้อ โอ้ยเกือบก็บ่ได้ใส่
อ่ะบังก็น้องเอาต้นน้ำอ่ะ แม่น้องเอาต้นน้ำกี่นี่นี่นี่ต้นน้ำนี่
หือ
คือคือว่าหาต้นน้ำตัว ตัว
ตัวได้ก็เอาเบิดแล้วแลมหมดทุกอันทุกแนวนี่
คือว่าคือเอาตาต้นน้ำคือมาเอา
เอาเมิดเอาเมิดให้สิบ่เอา
มาเอาตาต้นน้ำ
ประมาณนี้เนาะพี่น้อง แลมสนิก็ได้แล้ว มาแลมสนานบ่ลูก
ตัวนี้
ตัวไหนอีกตัวนี้บ่อย่ามาไก่ได้อย่ามันส่งเขาตายอย่ามาไก่อย่ามอกลูกอย่ามอกนะ
นี่ตัวนี้ปลา อ่าคุยอยากเอาตาตัวนี้
อย่ามาซี่มือเพราะว่าแพ้แวะนี่ได้มัน
คือคุยอยากเอาตาตัวนี้คุยอยากเอาตาตัวนี้พา
มือ อย่ามาไก่เด้อ
อาปา
อย่ามาไก่แม่ว่า
งาปา โอ้ยอย่าเอามือประจับนะผ่าที่ถือนะมันนะ เอามือให้บ้าแม่
เมื่อยให้แล้วลูก
ละกาแลมละขัวบ้าแม่
แมน ถ้าเขาแลมเอาเขากับบ่ต้องขุดดินเด้
ฮะ
เขาแลมเอาเขากับบ่ต้องขุดดินให้มันเมื่อย เขาซักจุ๊บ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 เลย
อันบ้าแม่ แลมละขัว เอามาบ้าแม่ มันชิบละเอามาบ้าแม่
มา มาเอามา
ฮ่าฮ่า
โอ้ขอบใจเด้อลูกเด้อเก่งหลายหลายเหงาละขัวก็ได้มา
แม่แม่แม่มันคือบ้านตัวนี้ก่อน
เออไปลืมเพนเอาตัวนี้ก่อนก็ได้มา ขาบ่อยากเข่ามันเลยพัดหยาติ
มันมันนะ
แม่น
ผ้าไพ่นี่นะ
โอ้ย ฮะ
คือบักเขานะป่าลูกปูแล้วมันเขา
พาลุงปูภูเขาฮะ
เออ
พาลุงปูจะไปใช่เลย อยู่โถงปูปะจะ
พอเอาไปละ ลูกทงคุณ
เห็นบ่
เออ ไปเรื่องมาม่าหรอปะ
ดีป่ะลูก โอ้ยเพื่อสิได้รักหนึ่งเลยเว้ยเมื่อยเด้ อือมัน
แม่คือแม่แม่คือว่ารักกัน
มันบ่คือ มันบ่คือตอนนั้น มันยังเป็นมันตายแล้วมันแก่แล้วมัน
มันแก
มันแกนแล้วมันแกนแห้ง
กะเพราได้บ่แม่
ไปเอามาไปเอามาไปคนนะ
กะแพ แม่แม่ไม่รักกะเพราวัดแม่วัดแม่อะไรขัวแล้ว
เอาได้ลูกเอาทางเอาทางเทิงแล้วลูกระวังมันหล่นทับได้ เอาได้บ่
เอามาได้
เอาไปได้แล้วบ่เอามันจะเอาเอง
คุณต้องคุณนะ คุณต้องคุณ
เอาไปได้แล้วบ่เอาได้มันจะเอาเองเด้อ
แม่แม่พูดให้น้องเอาทั้งกู แม่แม่ให้น้องเอาทั้งกู แม่พูดให้น้องเอาทั้งกู ทั้งล่างแม่กู แม่มันขึ้นแล้วแบบนี้ โอ้ มุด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 
อืมหมดปบปบปบ โอ้ยได้มาแล้วขอบใจได้อลูกเด้อ เก่ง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  แป๊บเดียวได้สีลักไป โอ้ยนะ แบกมาแล้วพู ว้าเก่ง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 ขอบใจเด้อลูกเด้อเมื่อยก็ไปนั่งพักซะลูกไปนั่งพักเสียไปนั่งพักในนี่ผมมันยังบ่มีหมดไปเมื่อยก็ไปไปนั่งพักไปลูกไปพอแหละ
เออมานั่งข้างล่างแม่ฮะ
แม่เสียดเองเราลูกแม่เสียดเองเรา ไปนั่งพักผ่อนนะอายไป
นั่งข้างล่างแม่ด้วยแม่
เวทก็ยายลูกพอแหละอีลาเมื่อยบ่ลูกบ่ เมื่อยแล้วพ่อพ่อเมื่อยแล้ว
ว่าไปนั่งข้างล่างแม่กู ไอ้กูที่ไปนั่งข้างล่างแม่คือกัน
เอา มาปีกบันนี้แม่แม่ได้สิตัดได้นี่มึงแม่สิไปคนละขวมาเองนี่ นางแล้วลูกเด้อบ่เฮ็ดกะยา
ที่เอาไว้แม่
อืมอืม ให้น้องพักที่ลูกน้องยังหน่อย มันตกใส่หัวได้เนี่ยตัวมันอยู่เทิงหัน
ปีนได้ไง
อย่ามันตกใส่หัวแม่วะ
ปีนเอาปะ
บ่ดึงเอาทางหลุมเด้หันตัวมันดึงได้ลูกทางหลุมทางเทิงแม่สิเอาลงเองดอก
ใช่ไหม
แค่นั้นแหละเห็นบ่ลูก
อันนี้
อืม อืม เออเก่งอันนี้คนเก่ง โอ้เก่งหลาย
โอ้
เออไปนั่งอยู่ลูกไปนั่งอยู่
ตา
มามาไปคนมาไปคนมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะคน
ไปโค้งนี้ละ
โค้งนี่แหละอ่ะ
อ่ะ
เก่งเก่ง
ไอ้คุณเรื่องไหน
โอ้ยระวังนะลูกทวนโยนกันนะป้องป้องที่เออป้องค่อยๆป้องไปสิเออป้องไม่ทันไรละป้องทันไรลูก นิ้วมันถึกน้องได้ ป้องไว้นี่แล้วลูกป้องไว้นี่แหละ ป้องไว้นี่แล้ว
เออ
ถึกน้องได้นิ้วป้องไว้นี่แล้วแม่วะ
รักรักขวด รักคนนี้มาแล้วรัก รักคนชิวเพิ่งเพิ่ง
ตัดไปได้อยู่ประมาณสี่สิบลักนี่แหละพี่น้อง เด็กๆอยากกินข้าวแล้วเนาะกาสิได้พาลูกกินข้าวก่อนป้าลูก ไรกินข้าวแล้วป่ะลูกว่า
อยากวิ่งเขา
ป่ะป่ะป่ะ
อยากวิ่ง
จนนั้นจึงสิมาสืบต่ออีกพี่น้อง ท้ายก็ได้ซื้อจักไม้พี่น้องน้องชายก็หากระเปลี่ยนเนาะแล้วก็ลอง สิได้แกลักหัวลงพี่น้อง ซื้อแต่จักมันเนาะไม่ได้ซื้อมืดโค้งหยังซื้อแต่จักมันพี่น้อง มือซองเนาะ ราคาจักกะ หกล้านปลายพี่น้องทั้งค่าฝากยังกับประมาณเจ็ดล้านเกือบแปดล้านพุ่นเนาะ ล้าออกมา น้องเนยแม่จัดการถ่ายออกเรียบร้อยเลยพี่น้อง อาบน้ำแต่งตัวใหม่เนยเยี่ยมน้องน้ำลูกมาพี่สบายดีก่อนลูก สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ของเนียวเพิ่นมาแต่หน้าพี่น้องเสาร์นี่ไปจอบสวนตั้งแต่เด็กๆเนาะที่ขาวแล้วแล้วก็มาซอยกันแลมพี่น้องได้หลายเติบเลยแต่ว่าพองนิ้วแลมคือว่าแลมแลมคักๆ <laughs> มันนิ้วแลมสิปูปู แลมเพิ่นเสียบจุบเสียบจุบเลยพี่น้องตัวของของนิ้วแลม <laughs> เดี๋ยวพักกันไปตากแดดลูกละปากแดด สองคนก็ยังหมดแล้วเดี๋ยวดอกพี่น้องมันเที่ยงปุ่นไปจังเนาะยันได้ลงตอนบ่ายพุ่นนั่น เพื่อสิแล้ว บัวคำก็ไปเห็ดหัวซอย ไอทิพย์เนาะแม่นิสาพอนิสากับคนขาวไหว
มานี่มาสิเห็ดไทยมาสิดึงเลยฮะ อันนี้นี่อันนี้เด้อนี่ เดี๋ยวเด้อ คน อันนี้นี่
ตั้งแต่เช้าเท่ามือบายพี่น้อง ยังพันเคิงสำเนาะ ก็ได้อยู่สิได้อยู่ประมาณสองร้อยนี่ประจังเนาะ ตัวที่แรมนี่ ตัวที่ยังเลือนี่ประมาณสามร้อยพุ่นเลยพี่น้อง ของของนิวแรมนี่สิซักง่ายอยู่ของมือนิวแรมมันจากปู มันแกนเนาะ พอน้องนิวสาธิตดูเวลาเขาไปนะเขาเฮ็ดได้ได้ เวลาเขาไปพังรักนะเขาบ่ได้ขุดเอาเนาะเขาจะใส่วิธีนี้เอาพี่น้อง เออซักลองเบิ่งดู ซักกับพี่น้องเบิ่งแหน่ เพราะว่ามื้อนี้หันน่ะบ่ได้ไปทงเลยพี่น้องมันสวยเนาะพอนิซ่ากับแม่นิซ่าเพิ่นก็ไปซื้อเขา ไปทิพย์บัวค่ำกับพาแม่ใหญ่ไปสวรรค์ เหลือแต่พวกนิวกับแม่น้องนิวก็ยังแลมบ่แล้วเนาะนี่วิธีการก็ประมาณนี้พี่น้อง นี่ซักว่าซั่นเนาะ ซักลงจุบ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 คุมเดียวหูเดียวเนาะซักลงไปจนกว่าจะพอพุ่นพี่น้อง นี่มันก็แน่นดีเด้พี่น้องเพราะมันเป็นดินถงเนาะ คันเฮาไปใส่อัน คันเฮาไปใส่ เสียมคุดนี่บ่ร้อนเนาะเพราะว่าขนาดไทยเมื่อวานนี่ ยังเกือบบ่ได้พี่น้องขี้ต้มมันเวลามันอันนั้นมันเหนียวแห้งเนาะแห้งเหนียวแห้งติดเวลาถ้ามันแห้งแห้งกระเต็กก็เลยว่าใส่แต่สูตรนี้เอา ที่ซักเอาอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไปกอมน้องเนยให้นอนก่อนพี่น้องแล้วก็สิกลับมาซอยพอน้องนิวอีกเนาะตอนนี้ห้าขามจักสิแล้วจักบอพี่น้องสองคน ไปลาไปนอนลุง เฮ้ย เนยเอ้ย อยากรับแล้วคุณหน่อย อยากนอนแห้งบ่ลูกบ่โอ้เพงป้าป้าไปนอนป้า ฮะ ให้แม่อุ้มบ่เว้าดังๆโดยแล้วว่าลูก อืมงามมันได้ดาอืมงามอะไรพวก โอ้ยเฮ็ดได้ก็เฮ้ยนี่อืมงามเลยนี่ฮะอืมขี้ดังก็พอขี้ดังโอ้ยเป็นหวัดนะลูก <laughs> งามไปเลยไป ล่ะมันหน้ามันเลยเคินแล้วมันนี่เคินเลย
ไปรัก
ฮะ
แม่
ฮะ
ก็ ก็รัก แม่คือ
เออก็มันที่ฮักใส่แม่นะได้ ฮักใส่ลูกเขาแหละ
รักแม่
ฮักใส่ลูกเขาแหละ ลูกขี้ดื้อ แม่นบ่
ไปบอ
ฮักใส่พออีแหละฮักใส่ลูกแล้วลูกขี้ดื้อ
รักแม่บอ
บ่ฮักใส่เจ้าหาเจ้าดื้อ เห็ดช่างนะ ขอกเด้อขอกเด้อขอกเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาข่อยคำยามแรงเลยพี่น้องลากขวดที่เฮาแลมมื้อเช้านี่ก็คือคนลงไปเบิดเลยพี่น้องก็สิเหลือประมาณเกือบครึ่งๆเนาะกับตัวที่เอาไปนี่พี่น้อง กะมื้ออื่นกะ หรือว่ามื้อแรงก็ยังบ่ฮู้นะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้พอนิ้วเพิ่นลงไปสูบน้ำออกแต่หน้าพี่น้องแต่จริงว่ามื้อนี้ยากเนาะแล้วก็สิบ่ลงพัดย่านข้าวเปื่อยนะพี่น้อง ก็เลยว่าให้พอน้องนิวลงไปสูบน้ำทาน้องทรายเนาะพอน้องทรายเพิ่นยังไปเอาเขาแล้วก็น้องทรายมาแล้วก็ เอารถไถใส่ละขวดแล้วก็เอาลงไปส่งไหวพี่น้องแล้วก็ค่ากลับก็สิได้คนฟืนขึ้นมานำแล้วแล้วก็มื้ออื่นก็คนไปอีกหอบหนึ่งพี่น้องก็พอดีเบิดเนาะตัวที่ยังพันแหลมก็ไปแหลมอยู่ถงนำพี่น้อง อ่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะเพราะว่าแม่นิว ว่าสิลงไปถ่ายตอนเฮ็ดหัวให้พี่น้องเบิ่งนำอยู่เนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปพี่น้องถ้าว่าแม่น้องนิวได้ไปเอิ้นแม่นิวก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะว่า ที่เฮาเฮ็ดจะเป็นจังไดพี่น้องอ่ะกะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องนิวเก่าเด้อพี่น้องพบกันในคลิปต่อไปเด้อ